โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนั่นเองเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเล่นในส่วนของเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Anime Fighter Simulator กันอีก เช่นเคยนะทุกคนเออ ซึ่งก็คลิปนี้เนี่ยเราก็มาเล่นกับแฟนกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะคุณผู้ชมใช่ไหมวัน
อืมก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าใช่แล้วนะคะ เออ แหมนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเล่นกันนั่นเอง โดยคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการลง raid ของโลก Beach นั่นเองนะคุณผู้ชม เพื่อที่จะทำตัว craft อิจิโกะร่างมุเงสึนั่นเองคุณผู้ชม เออ ร่างมุเงสึเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่เรา craft กันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม ซึ่งมันก็เป็นตัว craft ที่ตอนที่เป็นตัวอัปเดต Beach คือเป็นตัวที่อยู่ในระดับ tier ดีมากเลยเนาะในส่วนของตัวไอ้เจ้าอิจิโกะ craft นั่นเองนะคุณผู้ชม เออ อะจังหวะนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นคลิปที่เราเนี่ยดองไว้ตั้งกี่วันแล้วคุณผู้ชมหลายวันมากเลยเนาะจนคือตอนนั้นนะคือเรายังใช้ในส่วนของไอ้เจ้าสัตว์ขี่ของโลก Sword Art Online อยู่นะคุณผู้ชม ตัวละครยังสวมใส่ได้แค่สามตัวแล้วก็มีตัวละครแค่นั้นนะคุณผู้ชมเออก็คิดดูแล้วกันว่าดองไว้กี่วันนะคุณผู้ชมกว่าจะ craft ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยต้องหาในส่วนของวัตถุดิบหรือว่าตัวละครที่จะต้องเอามา craft ด้วยเช่นกันนั่นเองนะคุณผู้ชมเออโอเคตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการโจมตีไปนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับไอ้เจ้าเลือดบอสของไอ้เจ้าโลกบีชเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง billion เลยนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเยอะมากๆนั่นเองแต่ก็มีแฟนแบกให้อีกแล้วเช่นเคยนะคุณผู้ชม แฟนก็แบกให้ตลอดนั่นแหละนะคะก็คือตีไม่เข้าหรอกเนาะเออโอเคตอนนี้ก็ทำการโจมตีไปนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งเลือดไอ้เจ้ามอนธรรมดาเนี่ยก็ตีแทบไม่เข้าเลยนะคะแต่ดูจากที่แฟนตีคือแฟนตีชิลมากเลยนะคุณผู้ชมดูโอ้โหชิลชิล easy มากเลยนะคะเพราะแฟนแบกนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้ก็ทำการโจมตีรอไอ้เกราะฝั่งนี้หายแล้วก็จะทำได้ในส่วนของหลอดสุดท้ายแล้วนั่นเองคือหลอดเลือดของมันเป็นหลอดสุดท้ายแล้วนั่นเองเนาะเออโอเคทำการโจมตีไปจนตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สี่ billion แล้วนะคะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมอืมเรียบร้อยฮะตายได้มาสามชิ้นนั่นเองในส่วนของ shard นั่นเองเนาะคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้ก็ทำการลง raid เป็นรอบที่สองนั่นเองนะคุณผู้ชมใช้ตั๋วแล้วก็เข้ามากันเลยรออีกหนึ่งนาทีนั่นเองก็ตามเคยนั่นเองก็คือแฟนแบกให้กันอีกเช่นเคยนะคะไม่ได้ลงเองหรอกถ้าลงเองยังไงก็เสียบัตรฟรีอยู่แล้วนั่นเองคุณผู้ชมไม่น่าจะรอดนั่นเองนะคะอ่ะตอนนี้ก็ทำการรอในส่วนของเวลานั่นเองเนาะอืมรอในส่วนของเวลาให้มานั่นเองโอเคจังหวะนี้เนี่ยเราก็บอกเลยว่าคนละวันกันนะคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนละวันกันกับตอนที่เราลงเดทนั่นเองเนาะเออนี่นี่เลยทุกคนเห็นปะนี่คือแฟนใช้นั่นเองก็คือแฟน craft ไปตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนั่นเองในส่วนของไอ้เจ้าอิจิโกะร่างมุเงสึนั่นเองที่แฟนใช้เมื่อกี้นะคุณผู้ชมเห็นปะเอออันนั้นคือตัวที่เราเนี่ยจะต้องทำการ craft นั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะตามเคยต้องตีไอ้เจ้าตัวบอสตัวบีชให้ได้นั่นเองนะคุณผู้ชมก็จะได้ shard มาเพิ่มนั่นเองคุณผู้ชมนี้เลือดอย่างเยอะเลยนะคะตอนนั้นนะคุณผู้ชมเออสอง billion นั่นแหละเห็นว่าตียังไม่เข้าเลยคุณผู้ชมแฟนก็เลยมาช่วยนะคะโอเคเกราะแตกแล้วก็ทำการโจมตีไปรอดเหลือที่สอง เหน่อนะคะจังหวะนี้หลอดเลือดที่สองนะคะคุณผู้ชมเอออ่ะโอเคทำการโจมตีไปนั่นเองนะคะเออเรียบร้อยอ่ะตัวเดิมแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะนอกนั้นแฟนก็ตีให้หมดเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมอืมโอเคทำการโจมตีไปนั่นเองนะคะจังหวะนี้ตอนนั้นยังใช้ในส่วนของเรกุไอ้เจ้าเอ่อซาสึเกะแล้วก็เบียคุยะอยู่เลยนั่นเองนะคุณผู้ชมเออนี่แฟนใช้อลิสตัวเดียวก็เลื่อนหายไปเป็นน้ำแล้วคุณผู้ชมนี่ <laughs> นี่นะคะอ่ะเรียบร้อยคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยถ้าจำได้นะคือไอ้เจ้าตอนที่ลง raid สองอันนี้คือยังไม่อัปเดตในส่วนของโลกอ่ามหาเวทผนึกมารมาเลยนะคุณผู้ชมอืมโอเคทำการตีไปอันนี้ขนาดเลือดแค่หนึ่ง billion นั่นเองนะคะยังตีให้ไม่เข้าเลยตอนนั้นนะคุณผู้ชมก็ถือว่ามาไกลอยู่พอสมควรนะเนี่ยเออทำการโจมตีไปนั่นเองเออแฟนมาช่วยตีเรียบร้อยนะคะอ่ะทำการตีเจ้าหลอดเลือดสุดท้ายนั่นเองเรียบร้อย easy เพราะแฟนแบกโอเคได้มาห้า shard นั่นเองคุณผู้ชมอ่ะจังหวะนี้เนี่ยก็คือเราได้ในส่วนของ shard มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะชิ้นส่วนต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือสุ่มหาตัว mythic ของโลกบีนั่นเองโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมแล้วดูสิ่งที่เราจะต้อง craft นี่เลยคุณผู้ชม shard พร้อมแล้วขาดแค่ตัว craft นั่นเองคุณผู้ชมเราต้องทำการสุ่มไปนั่นเองนะบอกเลยว่าตรงนี้ใช้เวลาดองเป็นหลายวันมากคุณผู้ชมกว่าจะทำได้นั่นเองเนาะเออโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราทำการสุ่มได้ตัว mythic มาครบพร้อมเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเคทุกคนอันนี้ก็จะมาเป็นวันที่พังเพิ่งทำเมื่อวานนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เรียบร้อยไอ้เจ้าตัว mythic ก็คือไอ้เจ้าโคโยเต้นั่นเองนะเออโอเคทำการดูนั่นเองนะคุณผู้ชมเห็นปะอยู่ตรงแชทเลยคุณผู้ชมกว่าจะสุ่มได้นะคะตัวสุดท้ายบอกเลยว่านานมากๆเสียเงินไปหลาย billion แตะหลัก trillion แล้วมั้งไม่รู้ว่าถึงไหมอ่ะโอเคทุกคนอ่ะกด unlock ออกไปเลยเรียบร้อยฮะอ่ะกด unlock ไอ้เจ้าตัวชื่อในเกมของมันคือ Falcon นะทุกคนเรียบร้อยฮะอ่ะ trial มายังไม่ต้องลงนะคุณผู้ชมโอ้โหโอ้จำได้เลยว่าตอนนั้นแพนพูดว่าไม่ค่อยมีตัวโคโยเต้อะโอ้โหแล้วดู <laughs> โอ้มีกี่ตัวกันครับเนี่ยโอ้โหได้สามตัวนี่คือโคตรยากโคตรเย็นแล้วคุณผู้ชมแล้วดูสิ่งที่แฟนได้โอ้โหยอมใจยอมใจแฟนจริงๆนะคะดูอ๋อโอ้โห epic มากครับที่รักโอ้โหอืมมีตั้งกี่ตัวเนี่ยแหมน้อยๆๆ <laughs> ต้องยอมใจเขาจริงๆนะคะว่าเขาดวงดีมากเลยนะคุณผู้ชมแฟนดวงดีมากแล้วตัดมาที่เราก็คือเกลือสุดๆไปเลยนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแฟนเนี่ยสุ่มได้ในส่วนของไอ้เจ้าตัว Mystic Shiny นั่นเอง Coyote แบบ Shiny นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่มันจะมีออร่าสีแดงอย่างนี้เลยนะคะบอกเลยว่าอะไรที่แบบว่า cool มากคุณผู้ชมเห็นปะเออ ดูดูดูนี่คือเจ้าโคโยเต้แบบ shiny นะคุณผู้ชมให้ดูชัดๆนะคะ เออ โอเคนะคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้เลยสิ่งที่แฟนสุ่มได้นั่นเองเนาะ เออ โอเค ทุกคน โอเคเป็นไรเอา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 อันนี้คือจะไปลอง damage สินะ โอเค แล้วก็ไปทำการ craft ตัวกันเลยดีกว่าทุกคน ปิดแชทแล้วก็ทำการ craft เลย นี่ฮะ ถ้าเป็นชานีนี่ก็จะต้องใช้ตัวที่แฟนได้เนี่ยห้าตัวนะคุณผู้ชม แล้วก็ชาอีกยี่สิบ อ่ะ โอเค craft เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะไหนดูซิชวิงมาแล้วนี่ไงอิจิโกะร่างมุเงสึนั่นเองคุณผู้ชม เออ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนั่นเองนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อืม โอเคทำการกดไป นี่เลยทุกคน เลเวลหนึ่งร้อยหนึ่ง damage จะอยู่ที่เก้าล้านสองนั่นเองเนาะคุณผู้ชม นี่มันจะมีแสงออร่าตรงแขนเนี่ยเป็นสีดำๆด้วยนั่นเองเนาะ เออ บอกเลยว่า cool มากคุณผู้ชม อืม แหม คือแบบแฟนก็แฟนไม่ได้ตกใจหรอกเพราะแฟนมีหลายตัวแล้วนะคะ เรามีแค่ตัวเดียวนั่นเองดูในกระเป๋าดีทุกคนอย่าไปดูเลย เห็นแล้วเครียดนะคะ มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะคุณผู้ชม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ หน้าตาของไอ้เจ้าอิจิโกะร่างมุงิสึนั่นเองตัว craft ของโลกบีชนั่นเองกว่าจะทำได้ยากเย็นแสนเข็ญมากคุณผู้ชม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปทำการรีวิวในส่วนของ skill ของมันด้วยละกันนะคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก่อนอื่นต้องเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนั่นเองนะ ถึงจะได้เห็นนั่นเองว่ามันโจมตียังไงเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้โจมตีไอ้เจ้าตัวนี้เลย ไอ้เจ้าหัวเหลืองๆนั่นเองนะคุณผู้ชม ไหนดูซิมันโจมตีหลายครั้งอยู่นะก่อนมันจะปล่อย skill นั่นเองนะคุณผู้ชม อืม อันนี้เราต้องปิด auto click ก่อนนั่นเองนะ เออ เพื่อที่จะได้แบบดู damage ของมันจริงๆนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่า โอเค ปิดเรียบร้อยฮะ ไปะทำการโจมตีต่อนั่นเอง คือมันตีหลายรอบมากนั่นเองเนาะ ก็เลยไปเลือกตีตัวนี้ดีกว่า เออ แฟนให้มาตีตัวนี้แล้วก็มาตีตรงนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่นะ สี่ประมาณสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ อ่า ประมาณหกหรือไม่ก็เจ็ดครั้งปะ เออ ประมาณนั้นนะคุณผู้ชม แล้วเราก็จะปล่อย skill ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เออ นี่จะเป็น skill ของอันนั้นเองนะคุณผู้ชม ฟิ้งมีออร่าสีดำนะ บอกเลยว่าลดไปประมาณเยอะอะทุกคน ก็เยอะอะ แต่อย่าถามคำนี้กับเราเลย เครียดเลยนะคะ อย่าถามถึงตัวเลขกับเราเลยนะคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ skill ของมันนั่นเองนะ ในส่วนของอิจิโกะกรอบแดงนั่นเองนะคุณผู้ชม อืม โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ลืมรับ โอเค รับแล้วนะคะคุณผู้ชม อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองสำหรับคลิปการรีวิวไอ้เจ้าตัวอิจิโกะกรอบแดงนั่นเองหรือว่าอิจิโกะราโมเงสึนั่นเองนะ ทุกคนในที่สุดก็ทำการ craft ได้สำเร็จนั่นเองนะคะ โอ้โห เอาอลิสมาฟาดทีเดียวตายเลยนะคะคุณผู้ชม แฟนนี่คือแบบ epic มากๆเลยนะคะ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครด้วยนั่นเองเนาะอ่ะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็ต้องขอดูก่อนว่าเราเนี่ยจะทำการลงคลิปเกี่ยวกับอ่าแบบของ Anime Fighters หรือว่าในส่วนของ All Star Tower Defense นั่นเองนะคุณผู้ชม เพราะว่าไอ้เจ้า Anime Fighter Simulator ก็มีหลายคลิปที่ยังไม่ได้ลงให้ทุกคนได้ดูนั่นเองเนาะ ส่วน All Star เนี่ยก็ยังไม่ผ่าน story หลาย story เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็สามารถบอกได้นะว่าพรุ่งนี้เนี่ยอยากจะดูคลิปของแบบไหนนั่นเองนะทุกคนสามารถบอกได้นั่นเองเนาะ เออ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อืม <laughs> บอกเลยว่าไอ้คลิปนี้เนี่ยแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะคุณผู้ชม ใช้เวลาไปประมาณกี่วันอะ หกเจ็ดวันนะคุณผู้ชม คิดดูแล้วกันกว่าจะทำได้ตัวหนึ่งนั่นเองนะคะลำบากลำบนจริงๆนะคุณผู้ชม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ต้องลาทุกๆคนไปก่อนนะคุณผู้ชม ลากับแฟนไปก่อนนะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ